สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาปั้นโจ๊กจิ๋วกันค่ะ รับรองว่าทั้งน่ากินแล้วก็น่ารักอีกด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปปั้นกันฝนมีเซตดินปั้นมาแนะนำค่ะ เป็นเซตสำหรับคนเพิ่งเริ่มหัดปั้นหรืออยากเอาไปทำเป็นอาชีพเสริม เพียงเซตละ 300 บาท ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ เพื่อนๆจะได้ทั้งดินไทย น้ำยาเคลือบเงา เรซิน A และ B ไม้ปั้นดิน 28 หัว แล้วก็แถมถ้วยและช้อนคนให้อีก 1 ชุด ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ และเซตนี้ก็เป็นเซตที่ขายดีของทางร้านเราอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้ในเพจที่ฝนขึ้นโชว์ตรงนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มปั้นกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องปั้นถ้วยก่อน ฝนเคยทำคลิปสอนปั้นจานชามไว้แล้วนะคะ สามารถไปย้อนดูได้เลย ต่อมาเอาดินสีเขียวมาลูดเข้ากับไม้แหลม หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ ปล่อยไว้สักพักก็ลูดออกมาได้เลยค่ะ อันนี้ฝนใช้เยอะก็เลยทำไว้เยอะหน่อยนะคะ ต่อมานำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนนี้เราจะทำเป็นต้นหอมกันค่ะไว้โรยหน้า ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อมานำดินที่ผสมสีเหลืองมารีดให้แบน ทิ้งดินไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนนี้เราจะทำเป็นขิงซอยกันค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อมานำดินที่ผสมสีน้ำตาลมารีดให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วก็เอาแปรงสีฟันมากดๆลงไปนะคะ ให้เป็นผิวขรุขระ แล้วก็นำมาตัดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ ส่วนนี้เราจะทำเป็นตับกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำหมูสับกันค่ะ เอาดินที่ผสมสีเนื้อมาเกี่ยออกให้เป็นก้อน แต่ไม่ต้องทำให้กลมนะคะ ทำไว้เยอะๆเลย ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาเอาดินที่ผสมสีเหลืองและสีส้มมาบิออกเล็กน้อย ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วกดให้แบน ส่วนนี้เราจะทำเป็นไข่แดงที่ไม่สุกมากนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อมาเอาดินสีขาวบีออกมาเล็กน้อย แล้วก็กดลงตรงกลาง แล้วก็เอาไข่แดงที่เราปั้นไว้มาแปะไว้ได้เลย จัดแต่งทรงให้เรียบร้อย อันนี้เราก็จะทำเป็นไข่ที่มันสุกขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ และแล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ต่อมาเราจะใช้ดินสีขาวมาทำเป็นเนื้อโจ๊กนะคะ ให้เราเอาไม้ปั้นดินหัวแหลมมาเกลี่ยเนื้อดินให้เป็นขุยๆขั้นตอนต่อไปให้เอาเรซิน A และ B มาผสมให้เท่าๆกัน แล้วก็บีบสีขาวลงไป จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เอามาเทใส่ถ้วยโจ๊กของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาวัตถุดิบที่เราทำไว้มาใส่ลงในถ้วยโจ๊กได้เลยแล้วก็เอาน้ำมาราดเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความชุ่มฉ่ำ เมื่อกี้เราลองทำแบบไข่สุกไปแล้ว ทีนี้เรามาทำแบบไข่ไม่สุกบ้างนะคะและนี่ก็คือหน้าตาโจ๊กจิ๋วของเราวันนี้ค่ะ ปั้นไปก็หิวไปเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนๆก็ลองไปปั้นตามกันดูนะคะ น่ารักแถมน่ากินอีกด้วย ทุกคนชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบฝนฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และอยากให้ฝนมาสอนปั้นอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ฝนไปแล้วนะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย